ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากควบคุมตัวชายชาวจีน 5 คนอายุ 21-33 ปีที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเมยบ้านวังแก้วตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดหลังจากที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนจังหวัดตาก ไปพบชาวจีนกำลังข้ามมาจากพื้นที่เสโกโกของกลุ่มทุนชาวจีนในเขตจังหวัดเมียวดีข้ามมาฝั่งไทยค่ะ เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและนำตัวชาวจีนทั้งหมดส่งให้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก มีรายงานว่าเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากได้รับแจ้งว่านายอับเดราฮิม ราฮาลีเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทยและหน่วยงานพัฒนาการศึกษาพรมแดนได้ให้ความช่วยเหลือชาวโมร็อกโก 6 คนข้ามจากฝั่งเมียนมากลับมายังประเทศไทยด้วยความปลอดภัย และได้ร่วมกันดำเนินการคัดกรองเบื้องต้นเพื่อหาข้อบ่งชี้การค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามกลไกส่งต่อระดับชาติ ก่อนหน้านี้มูลนิธิเพื่ออิสรภาพประเทศไทยทำหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความช่วยเหลือชาวโมร็อกโกที่ถูกหลอกให้ไปทำงานในแหล่งอาชญากรรมริมแม่น้ำเมยในพื้นที่เมียวดีประเทศเมียนมาฝั่งตรงข้ามชายแดนจังหวัดตากค่ะ